เอาเส้นเล็กเย็นตาโฟ
หลายคนคิดว่านี่เป็นเรื่องปกติในชีวิตประจำวัน ไม่น่าจะมีอะไรที่ต้องให้ความสนใจ แต่แท้จริงแล้ว การใช้โฟมใส่อาหารมีอันตรายที่ซ่อนเร้นอยู่ นั่นคือการใช้ภาชนะโฟมใส่อาหารโดยรู้เท่าไม่ถึงการ เรามารู้จักโฟมกันดีกว่านะคะ
โฟมเป็นผลิตภัณฑ์จากพลาสติกที่ใช้สารเร่งหรือยาพอง จากการให้ความร้อนสูง แล้วอัดลงในแม่พิมพ์ เพื่อทำเป็นรูปร่างต่างๆสำหรับโฟมที่นำมาบรรจุอาหารผลิตจากโพลิเมอร์ ชนิดโพลิสไตรีน ซึ่งหากโดนความร้อนเป็นเวลานาน จะมีสารเคมีปนเปื้อนกับอาหารได้
สารเคมีเหล่านี้ไม่มีอันตรายก็ดีนะสิคะ แต่ข่าวร้าย สารเคมีเหล่านี้มีอันตรายต่อร่างกายอย่างมหาศาล เสมือนกับการกินยาพิษ สารเคมีตัวนี้มีชื่อว่าสารสไตรีน
สารสไตรีน ซึ่งเป็นสารอาจก่อให้เกิดมะเร็ง เมื่อรับเข้าสู่ร่างกายจะได้รับอันตรายคือ คุณจะมีความเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งเต้านม มะเร็งต่อมลูกหมาก และมีโอกาสสูงมากในการเป็นมะเร็งตับ รวมทั้งยังมีผลต่อสมองโดยตรง คือสมองเสื่อม อ่อนเพลีย หงุดหงิด นอนไม่หลับ ยิ่งอาหารที่มีไขมันหรืออาหารที่เป็นกรดจะสามารถปนเปื้อนสารสไตรีนออกมาจากโฟมได้อย่างมาก ยิ่งใส่ไว้นาน หรือถ้าบรรจุอาหารที่มีอุณหภูมิสูงเกิน 60 องศาเซลเซียส ปริมาณการปนเปื้อนยิ่งสูงขึ้น จึงไม่แปลกที่คนไทยมีอัตราการป่วยและเสียชีวิตจากโรคมะเร็งสูงขึ้นเรื่อยๆ
เห็นแบบนี้แล้วการเลือกซื้ออาหารนอกบ้านครั้งหน้า ควรนำภาชนะไปบรรจุอาหารเอง หรือใช้ภาชนะจากธรรมชาติจะปลอดภัยกว่านะคะ มาร่วมกันลดละเลิกการใช้โฟมใส่อาหาร เพื่อสุขภาพที่ดีของคนไทย ด้วยความปรารถนาดีจากกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข